สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดี FC ทุกท่านทุก user ขอบคุณครับ ขอบคุณที่แวะเข้ามาทักทายกันซึ่งกันและกัน วันนี้ขอสวัสดีทุกท่านครับนะครับ ขอบคุณครับผม เป็นยังไงบ้างครับพี่น้องยังอยู่สุขสบายดีกันไหมครับ วันนี้ห้องนี้ไม่นอนตื่นสายไม่อายทำกินไม่หมิ่นเงินน้อย ไม่คอยวาสนา ตื่นเช้าได้งานหลายครับผม ตื่นสายได้งานน้อย เรียนให้รู้ดูให้จำทำให้เป็นนะครับผม จะอยู่ที่ไหนก็ตาม อย่าท้อแท้กับชีวิต อย่าคิดหนีปัญหา อย่าแคร์คำคนนินทา ที่สำคัญเราอย่าดูถูกตัวเราเอง ถ้าคนชอบยังไงเขาก็ชอบ ถ้าคนไม่ชอบทำดีแค่ไหนเขาก็ไม่ชอบ นี่ครับคือเป็นวัฏจักรของคนเรานะครับผม คนเราขอให้เลือกเกิดไม่ได้ แต่คนเราที่จะเลือกทำคุณงามความดีได้ เรามาเป็นกำลังใจให้กันครับ เรามาเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกัน เข้ามาห้องนี้ก็ฝากเคาะใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้กันครับ ห้องนี้ผมอาจจะยังเป็นน้องใหม่ ผมอาจจะเป็นยังไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการอยู่ในแพลตฟอร์มนี้ก็ต้องฝากพี่ๆน้องๆคอยให้กำลังใจด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับผม ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุก user ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามครับผม สวัสดีครับ